ว้า อ้อย เอ้ย เอ้ยนี่ไปนั่งให้เรียบร้อยตรงนั้นไป ให้ตายดิข้าวหกหมดเลยเห็นเปล่า เฮ้ย ถ้าแกทำตัวดีๆแล้วก็ วันหลังจะทำของอร่อยให้กินนะ เฮ้ย เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วสิ คุมแจเลย นี่ ออกไปเดินเล่นที่ไหนก่อนไม่ได้หรือไงอ่ะ เออ คุณยูโกะครับ
หืม
ไอ้จิ้งจอกกระบอกเนี่ยมันจะตัวบิ๊กบั้มไปถึงเมื่อไหร่กันครับ
อ้าวก็น่ารักดีนี่ชอบคลอเคลียร์กับวัตานุกิดีด้วยนะ
จิ้งจอกกระบอกน่ารัก น่ารัก
ผมก็ดีใจนะครับที่มันชอบผมอ่ะ ถึงจะคลอเคลียจะน่ารักยังไงตัวมันก็หนักจนผมซักผ้าไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ย นั่งเดี๋ยวนี้ เฮ้ยใช้กับจิ้งจอกไม่ได้ผลเหรอ ฮะ อืม เฮ้ยให้ตายสิทำยังไงมันถึงจะยอมเชื่อฟังนะ ไอ้ก็บอกว่าฮะ ใครนะ เอ้ยแกน่ะช่วยกลับคืนร่างเดิมเร็วๆหน่อยไม่ได้หรือยังไงนะ ฮะ หืม อะไรอ่ะ เออ ฮะ หิ่งห้อยเหรอ ช่วงนี้เนี่ยนะ เออ หรือว่า ของนี่ ฮะ ให้เต้าหู้ทอดเป็นของขวัญเหรอ อ่ะ เฮ้ย ใช่เลย เออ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  นี่แก ชอบเต้าหู้ทอดงั้นเหรอ
ตอนพบกันอีกครั้ง
เราไปหาของหวานๆทานกันดีไหมจ๊ะ
ก็ดีนะครับ เครปดีไหมครับ
อือฉันอยากทานเครปช็อกโกแลตจังเลย
เฮ้ยดีนะดีนะ แต่ทำไมเจ้าหมอนี่ถึงต้องตามมาทุกทีเลยนะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
แหม อะไรเหรอครับฮะ
ฉันขอแวะที่นี่หน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยครับ พวกเด็กผู้หญิงชอบของแบบนี้ก็เหรอ
นายก็ชอบเหมือนกันเหรอ ของแบบนี้
เฮ้ย เปล่าไฟ
ฉันขออันนี้ค่ะ
ฮะ เอาเป็นแบบนี้จะดีไหมนะ
จะใช้เหรอ
เฮ้ยเปล่าไฟ เฮ้ยอย่าเว้ยบ้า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 โอ้ย เออ เอาละ วันนี้ทำทงจิรุดีไหมนะเอ้ยพอสักทีได้ไหมเฮ้ย ถ้าแกไม่เชื่อฟังแล้วก็ฉันจะเต้าหู้ทอดของโปรดของแกไปทำทงจิรุให้หมดเลยนะนั่งเดี๋ยวนี้ เออ ดีมาก แกเนี่ย ชอบเต้าหู้ทอดเอามากๆเลยสินะ ดูสิปากเลอะเทอะไปหมดแล้ว พอได้กินเต้าหู้ทอดแล้วแกจะเรียบร้อยหน่อยสินะ ดีละงั้นฉวยโอกาสเนี้ยทำงานให้เสร็จดีกว่า
ฉันว่าอย่าทำตามใจมันมากเกินจะดีกว่านะ
อ่า
เต้าหู้ทอดน่ะ
เฮ้ย
เป็นของชอบของจิ้งจอกกระบอกก็จริงแต่สำหรับเด็กคนนี้แล้วมันก็เหมือนกับอาหารขยะนั่นแหละ ถ้าตามใจมากเกินไปมันจะทำให้ยิ่งแย่ไปด้วยนะ เป็นเรื่องซะแล้วสิ
เป็นเรื่องเหรอ
ลวดลายบนหน้ามันเริ่มหายไปแล้วเห็นไหม
ถ้าหายไปแล้วจะเป็นยังไงเหรอครับ
พลังวิญญาณก็จะเสื่อมและกลับคืนร่างเดิมไม่ได้
กลับคืนร่างเดิมไม่ได้เหรอ
แล้วก็เกาะติดวัตนุกิตลอดไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิครับต้องทำยังไงที่จะกระบอกสีกลับคืนร่างเดิมได้บอกผมหน่อยสิครับ
อืม การจะทำให้จิ้งจอกกระบอกที่กลายร่างแล้วกลับคืนร่างเดิมได้จำเป็นต้องใช้จิตที่บริสุทธิ์มากๆเลยทีเดียวนะ
ถ้างั้นก็พาไปหาเจ้าโดเมกิสิครับบ้านหมอนั่นเป็นวัดและสาวพิรุณก็เคยบอกว่าหมอนั่นมีจิตบริสุทธิ์มากด้วยนี่ครับ
โดเมกิคุงน่ะเป็นผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์ที่หาได้ยากยิ่งก็จริงนะแต่ถ้าให้ปลดปล่อยจิตในระดับที่ทำให้จิ้งจอกกระบอกกลับคืนร่างเดิมแล้วก็ คราวนี้มันคงจะไม่ใช่แค่หมดสติแล้วแหละนะ
อี
ว่าไงล่ะจะลองพามันไปหาโดเมกิคุงไหม
ไม่เอาด้วยละครับผมไม่อยากเป็นหนี้หมอนั่นไปมากกว่านี้อีกแล้ว
ปากไม่ตรงกับใจเลยนะ แต่ถ้าจะพูดถึงที่อื่นที่มีจิตบริสุทธิ์รวมตัวกันมากๆแล้ว
อ้ายูกะ
หืม
ฮึบ ฮิ ฮิ
เข้าใจแล้ว เรามีวิธีนี้นี่นา
ฮิฮิฮิ
และแบบนี้อาจจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวด้วย
แหม
ยอดไปเลยโมโคน่าเก่งมากๆเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> จะตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนใช่ไหมะ พอแล้ว วางตรงนั้นล่ะ
ค่ะ
ผมไปตักน้ำในบ่อหลังบ้านมาให้แล้วครับ
ขอบใจมากนะ
น้ำนี่จะเอามาทำอะไรเหรอครับ
ก็ใช้นะสิ
ในโถนี่เหรอครับ
โถใบนี้น่ะ ฉันขอให้ร้านนี้มีทุกอย่างช่วยหามาให้ฉันนะ
หาจากไหนครับ
จากศาลเจ้าชินโต แบบลับๆนะ
เอ้ยไอแบบนั้นเขาเรียกว่าขโมยแล้วล่ะครับ
แต่ฉันจ่ายค่าตอบแทนให้เรียบร้อยแล้วนะ นะ
เนาะ
ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นสักหน่อย
เอาหน้าเอาหน้าเรื่องนั้นน่ะ เอาไว้ก่อนเถอะ
เอาไว้ก่อนเถอะ
เงย
ช่วยเอาน้ำนั่นเทลงใส่ในโถให้ทีนะ
อะ แล้วโถนี่คืออะไรครับ
เร็วๆเข้าเถอะนะ
ฮะ
เดี๋ยวจันก็เคลื่อนหรอก
อ่ะทราบแล้วครับ ใส่ลงไปก็พอใช่ไหมครับ แล้วนั่นอะไรเหรอครับ
คริสตัลไง ใส่ลงไปเพื่อทำให้น้ำในบ่อใสสะอาดยิ่งขึ้น เอาละ ทีนี้ก็มองลงไปในโถดูสิ
อะครับ
สำเร็จ สำเร็จ
คุณยูกะ ทำอะไรของคุณครับเนี่ยคุณยูกะฮะ อ้าวเฮ้ย อุ้ย เออ ที่นี่มัน ที่ไหนเนี่ย
เอาละในช่วงที่วาตานุกิไม่อยู่นี้พวกเราก็ไปกินมื้อค่ำ
ทองทองจิรุ
ทงจิรุสุดยอด
เฮ้ย ดูท่าทางแล้ว พวกเราคงจะถูกส่งมาในที่แปลกซะแล้วสินะ แต่เมื่อกี้รู้สึกเหมือนโดนดูดเข้ามาในโถยังไงก็ไม่รู้สินะ ลมเย็นสบายจัง ดอกซุยเซนกลิ่นหอมจังเลย ไม่รู้ทำไมนะ แต่ฉันว่าที่นี่สดชื่นดีนะ งี้ ฮะ กลับคืนร่างเดิมแล้ว หมายความว่า ที่นี่ก็คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยจิตบริสุทธิ์อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นเราก็หมดธุระแล้วสินะ <laughs> แล้วฉันจะหาทางกลับไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เด็กนี่นาเด็กจริงๆด้วยขี้วายวายอีกต่างหากขี้วายวายมากเลยแถมยังไม่ได้สังเกตเห็นพวกเราด้วยล่ะแค่นี้ก็ไม่เห็นโง่ชะมัดเลยนะโง่มากๆเลยล่ะ
ฮะ อย่าบอกนะว่ามาจากตรงนี้นะ
ทำอะไรของนายจ๊ะ
เสียมารยาทนะ
เสียมารยาทนะเสียมารยาท
เสียมารยาทมาก
ดอก
มาก
เลย
ซุยเซนพูดได้งั้นเหรอ
เลย
เฮ้ยแค่ของแค่นี้น่ะฉันไม่กลัวหรอกนะ
ก็ตกใจแล้วนี่นาหน้าซีดเลยด้วย
เฮ้ย